Omelet Kids Club
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ต้นน้ำครับ สวัสดีเชเบตวันนี้ทำอะไรกันครับเนี่ย
เล่นทราย
เล่นทรายเหรอ โอ้โห สวัสดีค่ะออดี้ อุ้ยออดี้ร้องไห้อีกแล้ว ใครทำออดี้คะ เพราะเอาไม่ให้เล่นทราย แต่ว่าเพื่อนๆเล่นก็เลยเล่นได้นะ ต้องดูแลกันนะคะ ห้ามยกทรายสูงนะ เดี๋ยวเข้าตานะคะ นี่ แต่ละคนก็จะมีกองทรายนะครับ พี่ออมเล็ตทำไมพี่ออมเล็ตต้องใส่ผ้าปิดจมูกคะ
มันเข้าปาก
เข้าปากเหรอคะอ๋อ เป็นการป้องกันนะครับ ส่วนพี่ต้นน้ำพี่ต้นน้ำทำอะไรเนี่ย
ทำเค้ก
โอ้โห เคฟญี่ปุ่นเหรอ
ใช่
เล่นทราย โอ้โห น้องเชเบตบอกว่าเล่นทราย น้องเชเบตพูดได้ด้วย
รู้ว่า
อ๋อ
บอกให้พี่หมี
แบ่งกันเล่นนะคะ แบ่งกันเล่นนะ แบ่งกันเล่นนะ เด็กๆก็เลิกเรียนกันนะครับ เนี่ยครับ พี่วุ้นเส้นกับพี่ออมเล็ต
แต่หนูยัง
ตัวสูงจะเท่ากันแล้วนะครับ
รักอยู่เลย
นี่น้องเฟอร์บี้ก็
แต่
อยู่อนุบาล 2แล้วครับ
หนูย้ายห้อง แต่ก็ย้ายห้องไปป.1/5 เลย
เชเบต
แต่
เชเบต
พี่มาอยู่ป .1/10
เชเบตทำอะไรอ่ะ เชเบตทำอะไรอ่ะ
แต่
เอ้าดูเชเบตตักทรายดิ
ก็ขอทรายหน่อย
โอ้ พี่ออมเล็ตเล่นทรายแบบ safety มากเลยนะครับ มีผ้าปิดจมูกลายอะไรเนี่ย ดูดิ
ก็สีมันโดนมือ
อ๋อ rainbow dash นะครับผม ก็ถือว่าเป็นการเล่นทรายที่แบบว่าป้องกันได้ดีมากเลยนะครับ ทรายก็มีขี้หมาด้วยนะครับ ต้องระวังนะครับ ดูดีๆนะครับ ระวังมันเข้าตานะลูกนะ
ตามเด็ดทรายเข้าจมูกแม่
ปิดไว้นะ ไม่เป็นไร เมื่อกี้กำเดาไหลนะครับ เลือดไหลเลยนะ ไหนเขาดูหน่อย เมื่อกี้พี่ออมเล็ตเขาเลือดไหลนะครับ กำเดาไหลนี่ก็เลยต้องใส่ผ้าปิดจมูกไว้ด้วยนะ โอ้โห เห็นไหมครับ น่ากลัวมากเลยเลือดกำเดาไหล
อุ้ยมันเลือด
เพราะว่าทรายเข้าจมูกใช่ไหมปิดไว้นะคะ ปิดไว้ได้ไหม
แต่นี้จะปั๊มมันจะเป็นรูปไหม
ได้เก่งมากนะ
เห็นไหม
เลิกเรียนเด็กๆก็จะมีเวลาอยู่ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ที่จะได้เล่นด้วยกันนะครับ ถึงจะอยู่แต่คนละโรงเรียนแต่ก็ มาอยู่ หมู่บ้านเดียวกันก็มาเล่นด้วยกันนะครับ ทำการบ้านเสร็จแล้วก็ต้องออกมาเล่นข้างนอกได้นะครับผม
แต่หนูทำการบ้านแต่หนูมีนาฬิกาไอโม่แล้ว
ไหน วันนี้ไปเรียนยังคะ
โม่แล้วยัง
ไปเรียนยังคะ เอ้าบอกว่าไปเรียนแล้ว <laughs> มั่วจริง ค่อยมาดูต้นกระถินดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกระถินในสวนหมู่บ้านที่พ่อเอ็มเคย มาเด็ดให้เด็กๆกินกันนะครับ เดี๋ยวจะลองเด็ดให้เชอร์เบตกินดีกว่า เพราะว่าเชอร์เบตชอบกินนะครับ แต่ว่ามันหมดแล้วคนเก็บไปเยอะแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวลองเด็ดมาสักฝักหนึ่งนะครับ อันนี้แล้วกันนะ นี่ไงกระถินแล้วก็เด็ดออกมาปุ๊บ ให้แม่อุแกะนะ แม่อุ แม่อุลองแกะดิ ลองให้น้องเชอร์เบตกินดิ รูดให้หมดเลยนะ เอาใส่มือพ่อเอ็มนะ เอาให้แม่อุแกะให้นะครับ ดูว่าน้องเชอร์เบตเขาจะกินได้ทุกอย่างจริงหรือเปล่านะ ดูวิธีการแกะกระถินนะครับ อ้าว มองแล้ว มองแล้ว นี่แม่อุแกะสวยมากเลยดูดิ รูดใส่มือให้หน่อย เอาทุกเม็ดเลยนะ เนี่ยนั่นขอแล้วนั่นน่ะ นี่ครับ รูดออกมาเลย
ไม่ต้องใช้ปาก
กินเองก็ใช้ปากรูดเลยใช่ไหมครับใส่กับส้มตำก็อร่อยนะขอบคุณแม่โอ๊ตนะครับ ดูช่องเฌอเบ็ทกินนะครับเฌอเบ็ทกินนะครับหยิบให้หมดเลย หยิบให้หมดเลยเฮ้ยเขาจับทรายนี่ว่าลืมไปพ่อเอ็มลืมเดี๋ยวพ่อเอ็มป้อนดีกว่าอ้าปาก นี่ใส่ให้หมดเลย <laughs> เอาอีกแล้ว น้องเฌอเบ็ทจะกินทุกอย่างนะครับกินเก่ง <laughs> อ้าปากหน่อยอ้าปากหน่อยอ้าปากให้ดูหน่อย <laughs> เอาเล่นกันดีๆลูกไม่เป็นไรอย่าเอาระวังโทรศัพท์นะต้นน้ำระวังโทรศัพท์ตกทรายนะลูกนะ มาไม่มีใครตั้งใจลูกไม่มีไม่ว่ากันนะคะเป็นเพื่อนกันต้องรักกันนะครับสำหรับคลิปเล่นทรายนี้พ่อเอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเฌอเบ็ทบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะออดี้